ครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีครับที่เห็นน้องๆที่เขาอยากจะได้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับบางที อย่าเพิ่งคิดว่าของเราเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญกับเราแล้ว แต่จริงๆแล้วมันสำคัญกับคนที่เขาต้องการมากๆนะครับ ก็เห็นรอยยิ้มของน้องๆเนี่ยตอนนี้กำลังเลือกกันเลยครับเห็นรอยยิ้มของน้องๆเราก็ มีความสุขครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่สะพาน แต่ว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ให้และผู้รับ เป็นความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันครับ คนไทยไม่เคยทิ้งกันครับย้ำเลย
แม่ใช่
สุดยอด
อันนี้ใช้ข้อพอดีด้วยนะ จะใส่ได้ใช่ไหมชอบชอบไหมชอบไหมครับชอบนะครับของเรามี
ใส่สาย
ดีใจดีใจมีได้ไหนดูเลยดูหน่อย
เก็บไปเก็บค่ะ
อันนี้ใช่ไหมของเรา อันนี้ไซส์อะไรรู้ไหมไม่รู้ไม่รู้ลองใส่ให้ดูหน่อย
ใส่ได้เหรอคุณวันนี้ผม
เอกกางเกงมียี่ห้อแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ไงมัน
ได้ไหม
ใส่จุไหมควัด ใส่จุใส่จุไหมควัด
มีคนเชียร์ด้วยมีคนเชียร์ด้วย
โอ้ย
พอดีไหม
พอดีไปโรงเรียนพอดีเลย
พอดีนะ
ว้าวสวยนะ
สวยนะ อันนี้ใส่ได้ไหม
ได้ครับ
พอดีไหมครับ
เอวพอดีครับ
เอวพอดีด้วยเหรอ วัดจากคอด้วย
ใช่ครับนี่คือถ้าอันนี้ชนกัน
อ่า
คือก็ได้แต่ถ้ามันไม่ถึงก็คือ
อ่าขอได้ขอได้ไหมโอ้คงไม่ได้แล้ว
ขายต่อ
ฮะขายต่อ
ขอบคุณครับสำหรับกางเกงก็เสื้อผ้าอื่นๆที่ช่วยเหลือคนอื่นครับก็ขอบคุณครับ ได้หลายๆอย่างเลยครับ
เออโอเคลองเลือกดูลองเลือกดู อ๋อชุดนักเรียนใหม่ๆเลยเนี่ย
ใหม่ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
ใช่ยังไม่ได้แกะ
เป็นลังเลยเหรอครับ เป็นลังเลย คิดว่าคิดว่าจะเอาไปใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้
โอเคเลย
มาครับ